pool villa ตกแต่งครบในตัวเมืองเชียงใหม่ ดีไซน์ใหม่ ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสัน ในบ้านที่พอดีกับทุกไลฟ์สไตล์ พื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวกับทุกคนในครอบครัว Northernland&house Chiangmai สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอขายบ้านสวย pool villa ตกแต่งครบพร้อมอยู่โซนป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพียง 7 กิโลเมตรจากสนามบินเชียงใหม่ สะดวกทุกการเดินทางด้วยวงแหวนรอบ 2 และรอบ 3 มีขนาดที่ดิน 48.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 207 ตารางเมตรค่ะ มีพื้นที่จอดรถได้ 3 คัน ประตูรั้วเลื่อน รับมุมกับรั้วบ้านช่วยให้ประหยัดเนื้อที่ค่ะ บ้านเป็นแบบ 3 ชั้น ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ให้โดยรอบ บ้านหลังนี้มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวระบบเกลือ และผ้าใบป้องกันแสงแดดเวลาลงเล่นน้ำอีกด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่อาบน้ำเป็นแบบ outdoor ส่วนของพื้นที่ด้านหลังนั้นเป็นคลองสาธารณะไม่ติดกับใครค่ะ ก่อนเข้าบ้านนั้นยังมีห้องเก็บของไว้ให้ด้วยนะคะ ประตูแบบคีย์การ์ดและรหัส เมื่อเข้ามาเราก็ได้ติดตั้งชั้นวางรองเท้าไว้ให้ค่ะ ขวามือจะเป็นห้องอเนกประสงค์ จะใช้เป็นห้องนั่งเล่นอ่านหนังสือก็สามารถทำได้ค่ะ โดยเราได้ built-in ตู้และชั้นวางไว้ให้พร้อมใช้งาน เดินตรงไปก็จะพบกับพื้นที่นั่งเล่นและโซนรับประทานอาหาร ส่วนของพื้นที่นั่งเล่นหรือโซนรับแขกนั้นจะมีเพดานสูงโล่งโปร่ง พร้อมติดตั้งชุดโคมไฟหรู และผ้าม่านแบบ2ชั้นอย่างดีไว้ให้ทั้งหลังค่ะ ส่วนของโซนรับประทานอาหาร เราได้ตกแต่งไว้ให้พร้อมใช้งาน โต๊ะอาหารสำหรับแขก 8 ท่าน ระบบไฟแบบ warm light เพิ่มความอบอุ่นในตัวบ้านค่ะ โซนครัวเราจะทำเคาน์เตอร์ไว้สำหรับเสิร์ฟอาหาร built-in พร้อมชุดเครื่องครัวครบครัน แถมตู้เย็นขนาดใหญ่ไว้ให้นะจุดนี้ด้วยค่ะ ชั้นล่างมีห้องน้ำสำหรับรับแขก1ห้อง ห้องน้ำทุกห้องของบ้านจะดีไซน์คล้ายๆกันค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับทุกห้องไว้ให้อีกด้วยนะคะ สำหรับชั้น 2 นั้นมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องนี้ออกแบบไว้เป็นเตียงคู่ เหมาะสำหรับรับแขก หรือลูกชายลูกสาว พร้อมติดตั้งแอร์ไว้ให้ค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่ 2 อยู่บริเวณด้านหลัง built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบครัน ออกแบบจัดวางเนื้อที่ใช้สอยไว้อย่างลงตัว มุมนี้สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนค่ะ ห้องน้ำก็จะจัดวางโซนกลางบ้านเหมือนชั้นล่างนะคะ ออกแบบ layout คล้ายๆกัน สำหรับชั้น 3 นั้นจะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องนี้น่าจะเหมาะกับลูกสาวหรือลูกชายที่ชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ โดยได้ติดตั้งเตียงเดี่ยวไว้ให้ โต๊ะสำหรับทำการบ้าน พร้อม built-in ตู้เสื้อผ้า แถมมีห้องน้ำในตัวให้อีกด้วยค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom นั้นอยู่โซนด้านหลังบ้านนะคะ ออกแบบคล้ายๆกับห้องนอนใหญ่ชั้น 2 มองเห็นวิวสระว่ายน้ำและวิว DoiSuthep ได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ความพิเศษของห้องนี้ก็คือ จะมีโซนตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้ด้วยค่ะ มีห้องน้ำในตัวพร้อมติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและ rain shower ไว้ให้ สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้ เราเสนอขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ในราคาเพียง 6.37 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ จากทีมงาน Northernland and House Chiangmai ค่ะ สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ